ขายที่ดินโครงการเคซี เลคพาราไดซ์ ซอยนิมิตใหม่ สี่สิบ ถนนนิมิตใหม่ เขตคลองสามวา ราคาพิเศษเพียง สองจุดสอง ล้านบาทค่ะ เป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างชั้นเดียว เนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย ยี่สิบ ตารางเมตร หนึ่งนอน หนึ่งน้ำ พร้อมอยู่ ที่ดินถมแล้วค่ะ ด้านหลังติดเลค มีไฟฟ้า ประปา เป็นสวนผลไม้เล็กๆ หน้าหมู่บ้านมีเซเว่นและตลาดนัด ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ สถานที่ใกล้เคียง โรงเรียนสารสาสน์นิมิตใหม่ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ โรงเรียนสตรีวิทยา สอง การเดินทาง ถนนลำลูกกา ถนนรามอินทรา ถนนสุวินทวงศ์ มีรถสองแถวและรถตู้ผ่านค่ะ ที่ดินราคาน่าสนใจมากค่ะ หากใครสนใจสามารถติดต่อคุณเปมิกาหรือคุณจุ๋มที่เบอร์ที่ลูกศรชี้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ